สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นมื้อลกก้าเนาะเป็นมื้อลกก้ามื้อแรกในทุ่งนานี่แหละก็จ้างเพิ่นมาลกซอยแน่เพราะว่าย่านก้ามันบ่พอเพราะก้ามันหยาบเพราะว่าก้าตกแห้งเนาะช่วงนั้นมันหยาบแห้งหลายพี่น้องโอ้ยลกยากยากสุข่อย7คนบ่ได้100มัดคิดเบิ่งเนาะ ก็มีเถียงใกล้ๆแหละเพิ่นก็มาลกซอยเนาะพี่น้อง กายเพิ่นมาลกซอย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนลกก้าหรือว่าบรรยากาศยามแลงๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะตอนนี้ก็โอ้สุดยอดมื้อนี้ค่ะบ่มีขี้เมฆแบบบังตะเวนเลยเนาะแบบแดดแดดลีลอพี่น้องเอ้ย จนจะเป็นลมว่าง่ายๆกันเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศยามแลงแต่กระแดดยังฮ้อนอยู่เนาะพี่น้องฮ้อนฮ้อน ลกก้ากระแสน้ำไปนำโอ้สุดยอดเลย อันคือได้ลกก้าปิดหน้าบัดไปทั่วที่ผดบุปิดฮดบ่ใช่ฮดกุบ <laughs> มันฮ้อนดีเลยช่วงนี้ เบิดสุคนนี่ได้ก้า100กว่ามัด โคตรอะไรเพราะว่าก้าเบิ่งในก้าเนาะ เบิ่งหากมัน แดงจึ่งขึงเลย นี่ คันดึงลายก็บ่ได้พี่น้องมันขาดหัวโกนขาดหัวโกนคือว่าหากมันหลุดออกนะพี่น้อง หากมันอยู่ในดินแล้วมันได้แต่ลำมัน มันหยาบ กล้าตกแห่มันก็เป็นนั่นนี่แหละเนาะ มันก็แลบพร้อมพี่น้องเอ้ย เส้นน้อยๆเนาะ
ยามได้ว่ายังแต่นี่ยามนี่แล้ววะ
ยามนี่ก็ยังได้แต่ค่ะ
อืม เคยเห็นผู้นี้ใหม่ยังกิจีเนาะ
คันมาทอนไงมันก็ขาวอยู่แค่นี้มันขา
เห็นมีอยู่ผู้ยังกิจี
ดหัวโกน
เนื้อแล้วจากแต่มันนั่นครับบ่ค่อยได้นะ
เออ
คนบ่ตกมันบ่ค่อยเห็นถ้าฝนตกแล้วมันสิ
เป็นนี่เนาะ ตาไว้
จะเห็นเนาะ
เห็นง่าย
อืม
มันสิขึ้นมา
มันดีแทนมันแฉะๆเนาะไอซีลู เนื้อตะกร้า เจ้าของให้เบิ่งใน YouTube
ขี้ฮิตกล้ากินนี่พอแห้งอยู่แล้ว <laughs> แม่เอามาแล้วสิลงอาบน้ำอยู่น้องก็ฮ้อนดี เหือย่อยเหือย่าง หน้าแร่หน้าดำหมดเลยไม่มีครีมกันแดด
เห็นได้แค่บ่เห็นเลยแมลง ยังบ่ได้ซ้ำนะคะบักเอี่ยมว่าป่าป่าป่าสิ
ไม่ได้
บ่แม่นว่าลูกหัวอีบ่ บ่ลูกหัวกับทั้งหา
มัดก้าบัวใหญ่มัดน้อยๆขี้ละลายซะคือคนหมัดอะไรพี่น้องเอ้ย ได้เท่าไร เกือบค่อยดิ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นแล้วเนาะเพราะว่า พอเลยเมื่อยเลย
ไปกระโดดน้ำได้พ่อแม่พี่น้อง
ไปหากระโดดน้ำต่อบัดนี้นะเด็กก้า อันนี้เป็น ไห่ที่สองเนาะหรือว่าอันที่สองไห่เนาะพี่น้อง
40กว่ามัด50มัด
น้ำก็มีแต่มองนี่แหละน้ำก็ได้
บ่ฮอด บ่ฮอด
แต่คันโน้นไปผูกกับบ่มีเนาะ
42
เอาเด้ออันนั้นนะคะ อันนี้เป็นลกมือเศร้านี่อันนี้เป็นของสุข่อย ภายในครอบครัวอันนี้นะ ทางนั้นสิเป็นของกระเจ้ามาหับจ้างลกเนาะ ของกระเจ้าหาได้130 มัด3 คนพอลูกกระเจ้าได้130 มัดเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็โอ้ อากาศบดีไปได้เนาะ เพราะว่ามันแดดจนค่ำ ฮ้อนฮ้อนขังฮ้อนแน่ พาไปหาโดดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ตัดปัดตัดแปดกาก็ได้ มันบ่งามเนาะ สมแบบโต๊ะก้าแห้งอะไร น่าจะดำแถวนี่มาอื่นแถวลุ่ม บางไห่ก็สิโปมน้ำเอาเนาะ ดิอันนี้เป็นเพิ่นมาหับจ้างลูกเนาะ ก็ได้ไปซ้ำนี่แหละ อันนี้ ของบองแงม นี่ เขียดกำลังเริ่มที่ห้อง ฮ้อน เดี๋ยวฟังอันนี้ก็ได้ ได้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ได้โบราณไปได้เนาะ นี่เป็นของสุพล มาหับลกเลยพี่น้อง มัดบ่ได้ใหญ่เนาะมัดน้อยๆนะ พากันขึ้นไปหาล่างต้นล่างโตชูข่อยนอนบ้านเนาะสะพรกับ แม่สะพรนอนนา นี่แห้งแตกตะกี้เคยเป็นน้องลึก สิบดบ่เลย มันตื้นบ่เลยเนาะ ลูกออดกบนี่หลายอยู่ได้นะไหนานี่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ใหญ่ ไห้นี่พี่กายนี่ลกดีดีแบบว่า มันบ่หยาบดี แต่ปีนี้บ่ฮู้เด้อปีนี้พี่น้อง เป็นชาวนาก็เป็นพี่น้องเอ้ยฮอดเวลาฤดูเฮ็ดไร่นาก็เฮ็ดนา ปักข้าวตาแห้ ไห้นี่ก็เป็นข้าวเตี้ย ข้าวเตี้ยขาวมันจะหยาบแน่เนาะ มันจะหยาบแล้วมันก็แข็งแน่เวลาเรากิน นี่ ลกเบิดมือประมาณ300มาเนี่ย เบิดสู่คนทั้งผู้คนมาหับลกอะไรเนาะ เทียงใกล้ๆนี่แหละคนมา หับลกจ้างเพิ่นมาลกซอยเอาง่าย เพราะว่า คันกล้าบ่ได้ดำหน้าก็จะบ่ได้เนาะพี่น้อง หัวกล้ามันหยาบ หัวดำอย่างเดียวมันก็ง่ายอยู่ แต่ถ้าทั้งลกทั้งดำมันก็บ่ไหวเนาะมันเมื่อย ทุกคนขึ้นเลยชุบ ก็เจ้ามาลกจะกระเมือกันไปเลยเนาะ ชูเฮาก็ขึ้นกัน เป็ด กำลังงาม
มันชี้ยังบ่โดบ่มันชี้ยังบ่โดนี่ฮะสีแดงก็บ่แดงสีดำก็บ่ดำ
เขาอุ้มหุ่มอยู่ไหม
แต่ว่าแถวหัวมันเริ่มแดงแห้งเลยได้เบิ่งชม
เป็ดไก่ก็ หามน้ำ หน้าดำดำลงเล่นน้ำก่อน เก้ลงมาอาบน้ำโปเก้ โอ้
โอ้โหจมน้ำ
น้ำเทิงก็มีเนาะพี่น้องแต่ลงมาอาบแล้วนี่มันเย็นดีเนาะน้ำนอง
โอ้
มันร้อนเกิน
เมื่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใส่เกิบลงมาน้ำเกิบจมน้ำตี
น้องมาพี่
<laughs> เลิกไปบ่ได้ดอก เด้อพี่น้องลกก้าแล้วก็มาโดดน้ำมันนี่
มมลงมาพี่มม
เบิดเท่านี้ได้น้ำจะพายนี่
มมมมม
คันมันจูบดำนากะ เรือบ่เพียงตะเบิก โอ้เลิกเติบเพียงปะเพียง ประมาณเม็ดหนึ่ง <laughs>
เกือบเมตร60
เห็นบ่
เออเกือบเมตร6 เกือบเมตร 60 เมตร 55
คมไหมคมสลาม ต่อ ต่อ ต่อต่อต่อ ต่อได้อยู่ดีๆค่ะขึ้นต่อ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปโลกาก็มาโดดน้ำแล้วก็ฮ้อนลายน้องกะชิมืออะไรเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเบิร์ทุกคนทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย